อ่ะ อ่าได้อะไรครับนี่
ได้ขนมค่ะ
ได้ขนม
ค่ะ
ไป ถึงเขาใหญ่ได้ขนมห่อเดียวนี่นะ
มีหลายห่ออยู่แต่สุพรรษากินไม่ได้
อ๋อ วันนี้จะพาน้องไปทำอะไรครับเนี่ย
ไป เดินเล่นเล่นโคลนค่ะ
ไปเล่นแชะ
ค่ะ
โอ้จะ น้องฟิล์มจะ อ่า ง้อสุพรรษาพาไปเล่นแฉะนะครับสุพรรษาอยู่ไหนสุพรรษาเอามาเลยสุพรรษามาเร็ว พี่ฟิล์มเขาจะเอาใจวันนี้หลังจากที่ไปเที่ยว อ้าวเดี๋ยวเรามาดูสุพรรษาครับมาหรือยังลูกมายังอ้ามาเร็วลูกเร็ว
สา
มามามาคนเก่งแล้วมามามา โอ้วิ่งเร็วมากอ้าวเร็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 วมาพี่ฟิล์มเร็วแพนด้าลบลบดิขี้แตกแพนด้า เออเออเออพี่ฟิล์ม เออ ดูสีหน้าของสุพรรษานะครับ ไหนขนมมาให้น้องกินสิขนมอะไรเหรอ กินขนมกับพี่ฟิล์มของฝากเขาใหญ่เนี่ย อ่าของฝากจากเขาใหญ่เอา
อืมแป๊บนึง
กินเป็นไหมล่ะ
อาปาก
พี่ฟิล์มป้อนพี่ฟิล์มป้อนเออ คิดถึงเขาละสิเขาไปเที่ยวแค่วันเดียวเอง กินเป็นไหมอ่ะ
กินอยู่ค่ะ
ดีแล้ว พี่ฟิล์มอุตส่าห์ได้ของฝากมาให้ด้วยนี่
อืมกินทีละนิดก็พอ
พี่ฟิล์มอร่อยจังเลย
เสียงก่อน
นี่บอกให้เสียงก็เสียงนะ แพนด้าเขากินด้วยไหมนั่น ซีนิน ลองดูสิ แย่งกันกิน อ่าพี่ฟิล์มจะพาหนูไปเล่นแฉะใช่ไหมเอาไปเลยไปหนูจะเล่นไหมล่ะ เอาใจน้องนะครับพี่ฟิล์มเอาใจน้องเพราะว่า ไปเที่ยว ไปแล้วไม่กินขนมแล้วค่ะ เราได้รัดยางแล้วนะครับ นู่นแฉะอือฝั่งขวาลูกฝั่งขวา ปล่อยน้องไปเล่นแฉะเลยนะสุพรรษานะ จะเล่นไหม เล่นแฉะเด้อพี่ฟิล์มให้เล่นแฉะเด้อ อ่าตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เอา จะยอมเล่นแฉะไหมล่ะ เอาแล้วสุพรรษาเอาแล้ว
ไปลงไป
เออเล่นแฉะเร็วเล่นแฉะเร็วเดี๋ยวพ่ออาบน้ำให้เด้อ เอาเล่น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 เออ เออเล่นเลยลูกเล่นเลยเออ วันนี้พี่ฟิล์มใจดีนะครับปล่อยให้น้องมาเล่นแฉะ เย้ดีใจจังเลยพี่ฟิล์ม ดีใจจังเลย เออ เออเออ เออ เออ อ่าคุณปู่มาแล้วคุณปู่มาดูสุพรรษาเล่นแฉะเร็ว อ่า พี่ฟิล์มเอาใจนะครับวันนี้ ปล่อยให้เล่นแฉะแล้ว เออสบายใจจังเลย พี่ฟิล์มรักหนู แม่แม่ขาพี่ฟิล์มรักหนูมากเลยนะ พี่ฟิล์มปล่อยให้หนูเล่นแฉะโอ้ คุณปู่เดินมากลัวคุณปู่มาเอาพี่ฟิล์ม เอาหนูเล่นเลยลูกหนูเล่นเลยพี่ฟิล์มเอาใจวันนี้เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำให้เอ้ย เออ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 เกลี้ยวกลาดเกลี้ยวกลาดเออเออ เออล่าเริงล่าเริงเอา กินขนมพี่ฟิล์มนะมาเล่นแฉะต่อเออ เออ เออล่าเริงล่าเริงสดชื่นแจ่มใส เออของชอบหนูแหละค่ะ เล่นแฉะหนูเล่นแฉะ มาค่ะแม่แม่ขา มาเล่นแฉะด้วยกันค่ะ วายสุพรรษาเล่นแฉะแล้วว้ายโอ้ โอ้โห ความสุขของหนูสานะครับวันนี้ อ้าว เอ๊ะ เล่นแฉะด้วยกันค่ะ
มานี่มานี่มาเล่นตรงนี้มา
อ้าว โอ้ยเอ้ย <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม โอ้ ใครเดินมานั่นช้างใครเดินมาสุพรรษา เอา เออ เออ เออเออถูกใจจังเลย เออเออ เออเออ เออ เอามีช้างเดินมาสองเชือก ใครกันเนี่ยเออ เออสุพรรษากำลังสนุกสนานใหญ่เลยครับ เพราะว่า พี่ฟิล์มเขา เขามาง้อสุพรรษานะครับปล่อยให้มาเล่นแฉะ ซื้อขนมมาให้กินด้วย สุพรรษาบอกว่ามามาพี่ฟิล์มมามา มาเล่นแฉะกับหนูพี่ฟิล์มอ่า เอาเรียกเพื่อนมาเล่นแฉะเร็ว เรียกเพื่อนมาเล่นแฉะเร็ว
ไปไป
อ่าสุพรรษาชวนชวนน้องเล่นแฉะลูกแล้ว ชวนน้องเล่นแฉะไปไหน ทองสุกไปไหนทองสุก เล่นแฉะกับพี่ไหม เล่นแฉะกับพี่ไหมทองสุก
สาไม่เอา
เออ เออชวนเหมือนอยากชวนน้องให้ไปเล่นแฉะด้วยกันนะครับ อ่า พอแล้วสามานี่สามามามาลูกมาโอ้อยากไปหาเพื่อนอ่ะปล่อยเลยปล่อยเลยอ่ะไปหาเพื่อนก่อน เออโอ้ได้เจอเพื่อน อ้าว เอาอยากพาน้องเล่นแฉะฮะ เอาเอา เอ้ยหลบนะ
เปื้อนเขาเด้อมานี่มา
อ้อนอ้อนอ้อนอยากพาน้องเล่นแฉะเอ้ย เออสุพรรษาเป็นลูกช้างป่าแล้ว ตอนนี้
นี่
เล่นโคลน เออ
เท่ากันหรือยัง ความสูงเท่ากันไหม
เท่ากันไล่เลี่ยแล้ว อ่ะพี่ฟิล์มหนูเจอเพื่อน อ่า อ่ะปล่อยให้น้องไปน้องน้องจะกลับบ้านแล้วน้องไม่เล่นแฉะกับหนูหรอกอ่ะ อ่ะ
มาไปไปไปมามามาสามา
เหมือนอ้อนอ้อน ไปเล่นแฉะเด้อเล่นแฉะเออเล่นแฉะเออ
เล่นคนเดียวไป
อ่าเล่นแฉะเล่นแฉะเออเล่นเออเล่นเล่นเออเออ เออเออ ไม่อยากเล่นคนเดียว หนูไม่อยากเล่นคนเดียวจ้าหนูอยากมีเพื่อน อยากมีเพื่อนเล่นแฉะด้วยค่ะ อ่ะพอแล้วเนาะทำไม่เล่นก็แค่นี้แหละปะ ปะฟิล์ม
ไปไปสา
โอ้ ตื่นแล้วทองสุกจะตื่น ตื่นหรือเปล่า
เอ้ย
ทองสุกตื่นแล้ว ไม่ตื่นไม่ตื่นนะ ไปให้เขาไปก่อน เออ เออเออ จะกอดพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มให้กอดเออพี่แก้วพี่แก้วเสียงอะไรตรงนั้น เออ เอาอยากเล่นต่อฟิล์มป้าพานะไปเล่นเล่นแฉะเด้อเล่นแฉะเด้อเออไป ไป อ่าเล่นแฉะเล่นแฉะ เล่นแฉะเอ้ยสนุกจังเลยแม่แม่ขา เออ เออเออ เออเล่นแฉะเออเออ เออ เออเอาเลยลูกเอาเลย ตามใจชอบเลยเอา เออ พรรษาเล่นแฉะเอา เออดีใจดีใจเออ เออ นู่นไปเล่นตรงลึกๆนู่น ไปฟิล์มไป พาน้องวิ่งไป อ่า
มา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 
เออ เล่นแฉะสนุกจังเลยแม่แม่ขา เออเออ ตามใจพี่ฟิล์มไปเที่ยวมาก็เลยมาอ้อนสุพรรษามา มาง้อสุพรรษา เออเออเออ เออ ช้างน้อยน่ารัก เออ เล่นแฉะสบายจังเลยพี่ฟิล์ม อ่ะพออะไรมั้งเนาะ พอแล้วแหละปะ
ป้าเราค่อยมาเล่นอีกมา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 
มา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  พี่ฟิล์ม
พอแล้ว
พี่ฟิล์มงอแล้ววันนี้เอาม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 า
มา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 
พี่ฟิล์มเรียกแล้วเร็ว เออยังไม่ขึ้นมาอีกนะครับ เออ เออยิงแรงกว่าเดิม
ขึ้นมาซา
เออ เออเออ เออ เออไปแล้วพี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้วนั่น พี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้วนั่นเอ้าเอ้าพี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้วค่ะ วิ่งหนีแล้วไปตามทันไหม ตามทันไหม วิ่งหนีแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยไล่อาพึ่งไล่อาพึ่งไล่อาพึ่ง ไล่อาพึ่งเออ เลี้ยวกราดแล้วเออเออเออ เออเออ เออ เออเอาเอาเอา เอาเออ เออ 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 เอาจอดปิดคลิปก่อนเร็ว เอา เอา เฮ้ย เอาพี่ฟิล์ม
ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีทับไทยด้วยนะคะ
อ่า
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะซามานี่มาลงมา
อ่ะวิ่งไล่อาพึ่งเอ้ยอาพึ่งวิ่งหนี ครับ please subscribe like and share Family สีทับไทย thank you good luck
เฮ้ยเฮ้ย
bye bye let's go.